สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมทางช่องจาโมซุยฟุตบอลนั่นเองนะครับ ก็เป็นรายการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนะ มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะมีทีมไหนที่น่าสนใจหรือว่าน่าลงทุนกันบ้างนะครับไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยแล้วกันนะ ฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย เรามาสรุปผลฟุตบอลเมื่อวานกันก่อนเลยนะครับ ผมเมื่อวานนี้ก็ให้ทรรศนะกันไว้นะครับ แล้วก็คนไหนที่ไปตามในกลุ่ม วี ไอ พี นี่ก็ต้องบอกว่าบวกบานตะไทยกันไปนะครับ ผมสนใจอยากจะเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอล วี ไอ พี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตีสี่ตีห้าแม่งยังไม่นอนเลยอ่ะ แล้วก็เช้ามามันก็ยังมาขอกันอยู่นะ ก็ต้องบอกว่ากลุ่ม วี ไอ พี ฟุตบอลของเรานี่ก็ อยู่กันได้ยาวๆนะครับ ผมสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้เข้ามาใน ไลน์ ไอ ดี นะครับผมนี่ก็ search ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับผม มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะ แบบดึกๆอะไรอย่างเงี้ย ดูฟุตบอลคนเดียวมันเหงานะ ก็ มานั่งกันเป็นกลุ่มได้นะครับ ฝากไว้ด้วยมาแล้วมาสรุปผลเมื่อวานกันก่อนนะครับ เมื่อวานเนี่ยให้ไว้ทั้งหมดสี่คู่ใช่ไหมมันไง แม่นนะเราเนี่ย คือถ้าไปแยกชุดแยกสเต็ปกันนี่ก็ มีกินมีใช้กันไปนะครับ คู่แรกเนี่ยที่ผมให้กันไว้นะเป็นไง สายสกอร์เซนต์เมเลนเจอกับฮิเบอร์เนียน ผมบอกว่าคู่นี้เนี่ยจะยิงกันเยอะนะครับ ก็เสมอกันไป สองสอง โคเปเกนกับแมนยูเมื่อวานให้แมนยูไว้นะ ก็คือทรรศนะเนี่ยบอกไว้ว่า ถ้าอยากจะเข้ารอบนะนัดนัดที่แล้วนี่ต้องชนะนะครับ เมื่อคืนเนี่ย ก็นำ สองศูนย์ ก่อนนะครับผมคือฮอยลุนยิงอีกแล้ว วันไหนฮอยลุนยิงได้เนี่ยแมนยูจะไม่ชนะนะโหเป็นฝันร้ายของเจ้าหนูฮอยลุนกันไปนะครับนำก่อน สองศูนย์ นะแล้วก็ไปเจอจุดเปลี่ยนจากมาคารัตฟอร์ดนะครับผม เกมลุกไม่ทำนะแล้วก็สร้างความปวดหัวจังหวะนั้นก็ไปย่ำเขาโดนใบแดง แล้วก็เสมอ สองสอง ก่อนจะหมดครึ่งแรกทำให้แมนยูเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยเล่นยากนะครับ แต่ว่าแมนยูเนี่ยก็มาได้จุดโทษขึ้นนำจากบูโน่ เฟอร์นันเดสนะนำ สามสอง แต่ก็ต้านไม่ไหวนะครับผมไปเจอทีเด็ดท้ายเกม พลิกแซงกันไปต้องบอกว่าคู่นี้นี่มันมากเลยนะทำให้ ตารางคะแนนของคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าแมนยูหล่นไปอยู่บ๊วยนะโคเปเกนเนี่ยเด้งไปเป็นที่สองเลยนะครับผม คือยังมีโอกาสเข้ารอบอยู่ในแมนยูแต่ว่าอาจจะริบหรี่สักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนคู่อื่นๆเนี่ยก็จะมีบาเยิร์นนะชนะกาลาตาสลาย ตามฟอร์ม ส่วนคู่ที่ให้ไว้อีกนะครับก็คือ พี เอช วี กับลองเนี่ยคู่นี้ผมบอกว่า พี เอช วี เล่นในบ้านถ้าอยากจะเข้ารอบเนี่ยพวกเขาต้องชนะให้ได้นะครับ และเขาก็มากันจริงๆนะ กดไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีอาร์เซนอลเจอเซบีย่านะครับคู่นี้ก็มองไปที่อาร์เซนอลเป็นก็ นิ่มๆกันไปนะ สองศูนย์ แหมถ้าแมนยูไม่พลิกแพ้นี่เป็นไง สเต็ปสี่แน่นๆเลยนะ วันนี้ก็มีมาฝากนะครับ สี่คู่อย่างเช่นเคยไงก็ไปตามกันได้นะ หรือว่าอยากได้คู่อื่น วี ไอ พี ทีเด็ด เน้นๆเนี่ย หรืออยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์เราได้เลยนะครับ ผมเราขึ้น ไอ ดี ไว้ให้แล้วนะ มาขายของสรุปผลเรียบร้อยแล้วเราก็มาเริ่มกันวันนี้เลยดีกว่า ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับผม เป็นการพบกันระหว่างตูรูสวันนี้เนี่ยจะเจอกับลิเวอร์พูลนะนัดที่แล้วลิเวอร์พูลนี่ก็ต้องบอกว่ายำมาเละเทะเลยนะครับผม สี่ห้า ลูก วันนี้เนี่ยบุกมาเยือนตูลูสนะ นัดที่แล้วเนี่ยชนะมา ห้าหนึ่ง นะครับ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดนะครับผมของตูลูสนี่ก็จะมีแพ้ลิเวอร์พูลนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเอาชนะ แอล เอ เอ เค ลินนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีชนะตูลูส ห้าหนึ่ง แล้วก็มีชนะ ชนะอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกว่ะ ส่วนฟอร์มห้านัดของทั้งสองทีมเนี่ยตูลูสนี่ก็มีแพ้เลออาฟ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นี่ก็มีแพ้มงปริเย่ คือสามนัดล่าสุดเนี่ยไม่ชนะเลยนะ ส่วนลิเวอร์พูลนี่ต้องบอกว่า เกือบ เกือบไปนะ เกือบเจอลูตันสอยนะครับ ได้หลุยส์ดีอาร์ตนะ ไม่งั้นนี่แบบ ไม่สงบสุข เชื่อเลยว่าไม่สงบสุขนะครับผม ถ้าแพ้ลูตันวันนั้นนี่เละๆนะลิเวอร์พูล เรามาดูตารางคะแนนกันหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับกลุ่มนี้นะ กลุ่มของลิเวอร์พูลอยู่ในกลุ่ม E นะครับ ตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงอยู่นะ รองลงมานี่ก็เป็น ยูนงเซงเกล เราอ่านถูกหรือเปล่าอะ แล้วก็ต่อมาเป็นตูลูสนะครับผม แล้วก็เป็น แอล เอส เค ลินนะ คู่นี้เนี่ย คือถ้าวันนี้ตูลูส ชนะใช่ไหมก็จะมีเจ็ดแต้มนะ ส่วนถ้าลิเวอร์พูลชนะเนี่ยก็จะลอยลำเข้ารอบแน่ๆนะครับ คู่นี้ยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบอยู่นะตูลูสวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับ แต่คิดว่า ฟอร์มสภาพทีมโดยรวมเนี่ยไม่ไหวนะนัดที่แล้วก็เจอไปห้าลูกนะครับ คู่นี้เนี่ยก็มองไปที่ ลิเวอร์พูลนะครับผมจะเก็บสามแต้มได้อย่างไม่ยากเย็นนะคู่นี้ มองไปที่ลิเวอร์พูล มาดูกันที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นการพบกันระหว่างคาราบักวันนี้จะเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะ วันนี้เลเวอร์คูเซ่นบุกมาเยือนนะครับ ฟอร์มที่เจอกันมาเนี่ยนัดล่าสุดนะก็เลเวอร์คูเซ่นยำใหญ่ สารพัดอาวุธนะครับผมกดไป ห้าหนึ่ง แต่ก่อนหน้านี้นี่ก็ถ้าไม่เจอเลเวอร์คูเซ่นนี่ก็จะมีชนะฮาเคน หนึ่งศูนย์ แล้วก็มีชนะโมนะครับ หนึ่งศูนย์ ส่วนเลเวอร์ต้องบอกว่าปีนี้ทีมของอลองโซ ในลีกนี่อย่างเดือดเลยนะ ชนะ เก้า จาก สิบ เกมนะครับผมยังไม่แพ้ใครเลย ยิงไป สามสิบ ลูกเสียไปแค่ สิบ ลูกเท่านั้นเองนะครับ ปีนี้นี่ก็ลุ้นแชมป์เต็มตัวนะ ลูกทีมของชาบี้อลองโซนะครับ ส่วนคาราบักนัดล่าสุดเนี่ยชนะคาปาไป เจ็ดหนึ่ง นะ ฟอร์มในลีกนะครับ ก็คือในลีกเนี่ยของเขาเก่งมากเลยนะ ส่วนเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย ชนะฮอฟเฟนไฮม์ สามสอง ก่อนหน้านี้ก็ชนะซานเฮาเซน ห้าสอง นะ ยิงเยอะแล้วก็ฟอร์มดีนะครับสำหรับ เลเวอร์คูเซ่น เรามาดูตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยแล้วกันนะครับ กลุ่มนี้ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งนะครับ มีเก้าแต้ม ส่วนคาราบักนี่ก็อยู่ที่สอง ก็น่าจะลอยลำทั้งคู่นะคู่นี้ ทัศนะคู่นี้เนี่ยผมมองไปที่เลเวอร์คูเซ่นนะ ฟอร์มแรงมากอะสวนไม่ไหวว่าคู่นี้ คาราบักได้เล่นในบ้านก็จริงนะ แต่ว่าโหนัดก่อนนี้โดนไปห้าลูกวันนี้ก็น่าจะต้านทานไม่อยู่ คิดว่าเป็นเลเวอร์คูเซ่นนะครับ จะบุกมาเก็บสามแต้มได้ คู่นี้เนี่ยสายสกอร์น่าจะลงทุนได้นะครับ คิดว่าอยู่เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็สกอร์สูง คู่ต่อมานะครับผมเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมวันนี้จะเจอกับโอลิมเปียกอสนะ ฟอร์มนัดล่าสุดในรายการนี้เนี่ยเวสต์แฮมนี่ก็มีแพ้โอลิมเปียกอสไปหนึ่งประตูต่อสอง ก่อนหน้านี้ก็มีชนะฟลายบวกนะครับ ส่วนโอลิมเปียกอสนี่ก็มีชนะเวสต์แฮมนะครับผม แล้วก็มีเสมอ สองสอง นะ ส่วนฟอร์มในลีกนี้ต้องบอกว่าทีมของ จ่ามอย จ่ามอยนี่แพ้เละเลยนะ มีชนะอาร์เซนอลบอลถ้วยเท่านั้นเองนะครับ มีแพ้เบรนท์ฟอร์ดนัดล่าสุดนี่ สามสอง ก่อนหน้านี้นี่แพ้ได้อย่างเอเวอร์ตันน่ะ แล้วก็มีแพ้แอสตันวิลล่าไป สี่หนึ่ง ส่วนฟอร์มของโอลิมปิกอสนี่ก็มีแพ้ พี เอ โอ เค นะ สองประตูต่อสี่ ก่อนหน้านี้ก็มีเอาชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับ เรามาดูตารางคะแนนกลุ่มนี้หน่อยสิ เป็นยังไงกันบ้าง กลุ่มนี้เนี่ยเวสต์แฮมเป็นจ่าฝูงนะ มีหกแต้ม รองมาเป็นฟลายบวก ก็คือยังสูสีอยู่นะ โอลิมปิกอสถ้าวันนี้เนี่ยบุกมาชนะเวสต์แฮมได้นี่มีเจ็ดแต้มก็จะแซงเวสต์แฮมเลยนะ ยังคู่ขี้ดูดีอยู่นะ แต่คิดว่าวันนี้เนี่ยจ่ามอยต้องเรียกศรัทธาแล้วนะครับผม คือถ้าวันนี้แพ้อีกเนี่ย น่าจะยาวนะ น่าจะต้องเคลียร์กันยาวนะครับ วันนี้คิดว่าเวสต์แฮมเนี่ยจะเก็บสามแต้มได้นะครับผมคิดว่าน่าจะไม่แพ้นะ เล่นในบ้านด้วยนะ ลูกทีมของจ่ามอย จะไม่แพ้โอลิมปิกอสนะครับ ขอมองไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ด ส่วนคู่สุดท้ายนะครับ เป็นการพบกันระหว่างสลาเวียปาร์คเจอกับ เอสโรม่านะ คู่นี้เนี่ยนัดที่แล้วที่เจอกันนะครับ ก็เป็นโรม่าเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ ฟอร์มห้านัดล่าสุดนะครับผมสลาเวียปาร์คนี่ก็มีแพ้โรม่านะครับ ก่อนหน้านี้มีชนะชลิป ส่วนโรม่าเนี่ยชนะสลาเวียปาร์คแล้วก็มีชนะเซอร์วอตนะ ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับสลาเวียปาร์คนี่แพ้วิกตอเรียพันเซนเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านี้มีชนะฮีโบเมียนนะครับ ส่วนโรม่านี่ต้องบอกว่าโกงตายนะ ได้พี่ตู้เย็นลูกากูนะครับ ทดเจ็บ ชนะเลเช่ไป สองหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็มีแพ้อินเตอร์มิลานหนึ่งประตูต่อศูนย์ เรามาดูตารางคะแนนของจ่ามูกันหน่อยนะครับ จ่ามอยแย่ไปแล้ววันนี้ดูได้จ่ามูจะเละหรือเปล่าแม่ จ่ามูอยู่ที่หนึ่งนะ กลุ่มนี้โรม่าในกลุ่ม G เนี่ยมีอยู่เก้าแต้ม วันนี้เจอกับสลาเวียปาร์คคู่นี้เนี่ยคิดว่าน่าจะลอยลำทั้งคู่แล้วนะครับผมก็คือแต้มเนี่ยห่างจากชลีฟแล้วก็เชอร์วอตเนี่ยอย่างมากเลยนะ คู่นี้เนี่ยขอมองไปที่โรม่านะครับผมวันนี้เนี่ย บุกมาเยือนก็จริงนะ แต่ rate ที่เปิดออกมาเนี่ยคิดว่าโรม่าจะไม่แพ้กลับออกไปนะครับผมลูกทีมของจ่ามูกำลังมาในช่วงนี้ น่าจะลอยลำน่าจะลอยลำบอลแบบพี่น้องอะไรแบบนี้นะครับ ขอมองไปที่โรม่านี่ก็เป็นทัศนะสี่คู่ประจำวันนี้นะครับ ผมทวนอีกทีแล้วกัน มองไปที่ลิเวอร์พูลนะครับผมวันนี้จะเก็บสามแต้มได้ แล้วก็เป็นคู่ต่อมานะก็คือเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เป็นเวสต์แฮมแล้วก็ไปที่โรม่าสี่ตัวนี้นะครับผมทางช่อง YouTube จ่ามูซุยฟุตบอล ฝากไว้กันอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ คนไหนนะครับผมสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟุตบอลนะอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาทาง ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับผมนี่ ไอ ดี ของเราก็คือจ่ามูหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะครับไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ